สวัสดีครับทุกคน ก็หลังจากที่ได้หยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย ก็คงมีเวลาว่างกันพอสมควรเนาะสำหรับผมนั้นก็เพิ่งจะมีเวลามาอัดคลิปนะครับว่าในช่วงงานหนังสือที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองได้ซื้ออะไรไว้บ้างนะครับ แต่การซื้อของผมเนี่ยจะเป็นการสั่งซื้อผ่านออนไลน์ ไม่ได้ไปเดินในงานหนังสือนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ ไม่ได้คิดที่จะไปสักเท่าไหร่ แต่ก็ก็มีความอยากไปอยู่บ้าง สาเหตุที่ไม่ได้ไปก็เพราะว่าดูรีวิวจากคนที่เขาไปมาก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกว่างานนี้มันยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ สถานที่จะเป็นสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งดูแล้วสถานที่มันยังไม่อำนวยให้กับงานหนังสือที่ต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเนาะทำให้บางจุดเนี่ยมันดูแบบดูเล็กไปเลยอะอีกประเด็นคือมันมีเรื่องของโควิดด้วยแหละ ก็เลยไม่ค่อยกล้าเสี่ยงไปสักเท่าไหร่ แล้วเราก็ไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวไง ถ้าทำคนอื่นติดไปด้วยก็ไม่อยากให้เป็นภาระใช่ปะล่ะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่ผมซื้อผ่านออนไลน์นะครับ ก็จะมีอยู่แค่แค่นี้แหละ โอเค ประเดิมด้วยค่ายแรกก็จะเป็นค่าย NED นะครับ เรื่องแรกก็จะเป็น One Punch Man จะมีเล่มสี่ เล่มห้า เล่มหก คือเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บซื้ออยู่แล้ว เพราะเราดูใน anime แต่ทีนี้เราไปเห็นลายเส้น ซึ่งมันดีเลยนะ มันสวยมาก เราก็เลยตามเก็บดีกว่า ซึ่งเราก็จะทยอยเก็บเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปริศนายมทูต คนเขียนเดียวกับคนวาดโจโจ้ เรื่องนี้จะเป็นการรีปรินท์ใหม่ ซึ่งเคยพิมพ์ไว้นานแล้ว แล้วก็เป็นของหายาก แต่ทีนี้พอเอามาพิมพ์ใหม่เนี่ย มันก็น่าเก็บใช่ปะล่ะ มันสวย อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะดูเนาะ ต่อมาก็เป็นโจโจเนียม เล่มสี่ เล่มห้า อันนี้ก็เพิ่งตามเก็บเหมือนกัน มันจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด เล่มจบใช่ไหม เราก็ทยอยซื้อเรื่อยๆ ต่อมาจะเป็นของค่ายสยามจะมีการสื่อเล่มห้า เล่มหก เล่มเจ็ด เล่มแปด ซึ่งเรื่องนี้จริงๆอ่ะมันมีแบบเป็นแพ็คชุดสามารถซื้อได้ทีเดียวเลย แต่ทีเนี้ย เรามองว่าถ้าเราจะซื้อแบบแพ็คชุดอ่ะ ถ้าเราจะซื้ออ่ะ เราอาจจะต้องพลาดเรื่องอื่นไปด้วย เพราะว่าราคามันก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ถึงมันจะแบบซื้อแบบแพ็คชุดถูกกว่า แต่ถ้าหากเราซื้อเราก็จะซื้อเรื่องอื่นไม่ได้ด้วยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจทยอยเก็บดีกว่าเนาะ อีกอย่างเรื่องนี้มันออกมาครบจบแล้ว ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแพ้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องแมนจูดินแดนแห่งฝิ่น เรื่องนี้มันออกมาทีเดียวสองเล่ม แต่เราลองซื้อก่อนเล่มนึงว่ามันจะถูกใจไหม ซึ่งจากการได้อ่านเนี่ยเราค่อนข้างโอเคเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องลายเส้นอะไรพวกนี้ แล้วก็เนื้อเรื่อง มันค่อนข้างจริงจังเกี่ยวกับฝิ่น เกี่ยวกับการ เอ่อลักลอบขายฝิ่นอะไรพวกนี้เนาะ มันดูแล้วแบบจริงจัง ต่อมาก็จะเป็นเรื่องสุริยะประหลาดทฤษฎีสีเลือดนะครับ ก็จะมีสองเล่ม ก็จากการได้อ่านอะเล่มแรกอะเรารู้สึกโอเคมากเลย คือมันเกี่ยวกับ ทฤษฎีเกี่ยวกับ จักรวาล เกี่ยวกับโลกอะไรพวกนี้ คือ มันเหมือนกับว่าสมัยก่อนอ่ะเราเคร่งครัดในเรื่องของพระเจ้าเกินไป จนกลายว่าไองานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับ โลกเกี่ยวกับ ความรู้ต่างๆเนี่ย มันกลายเป็นสิ่งต้องห้าม ทำให้กลายเป็นว่าพระเจ้า ในมุมมองของคนสมัยก่อน เป็นเรื่องที่แตะต้องไม่ได้แล้วก็หากมันมีทฤษฎีอะไรแปลกๆมามันจะเหมือนกับเป็นพวกที่อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะพวกนอกรีตเหรอเออประมาณนั้นแหละ เนาะอ่านเล่มแรกคือโอเคมากแล้วที่น่าตกใจก็คือปกหลังอ่ะ มันมีคำอธิบายไว้ด้วยเนี่ยอย่างโลกคืออะไร แล้วก็มีแบบลักษณะของวงโคจรเนี่ยคือละเอียดมากจนแบบเฮ้ยนี่มันมังงะหรือมันหนังสือวิทยาศาสตร์ <laughs> คือเนื้อหาดีมากอ่ะ อันเนี้ยแน่นอนว่าแนะนำนะซื้อได้ซื้อคือมันมันสนุกจริง แต่ที่น่าตกใจก็คือ เมสาวนักฆ่าเรื่องนี้เราไม่ได้สั่งนะ ไม่รู้มายังไง เนาะถ้า ดูจากรายการที่สั่งเรามีอยู่แค่นี้จริงๆซึ่งครบหมดทุกอย่างแต่ไม่รู้เรื่องนี้มาได้ยังไงแถมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้แชทไปถามกับเพจแล้วก็ยังไม่อ่านยังไม่ตอบก็เลย ไม่รู้จะยังไงเรื่องนี้ก็เลยยังไม่แกะดีกว่าแต่ถามว่าถ้าหากมีการโอนเงิน หลังจากที่เขารู้ว่า ให้มาเกินเนี่ย เราก็พร้อมที่จะโอนนะเพราะไหนๆก็มาแล้วเราก็ยินดีที่จะเก็บไว้เลยนะครับ ก็ของสยามก็จะมีเท่านี้แต่มีของแถมด้วยนั่นคือการ์ดคือเขาใส่ห่อมาอย่างเงี้ย เนาะจะมีสองใบก็คือของเรื่องแมนจูกับสุริยะประหลาดมีสองอันนะครับ แล้วก็ค่ายสุดท้ายจะเป็นของค่าย Zenshu นะครับเรื่องแรกก็จะเป็นบริษัทนี้มีความรัก เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักของสองคนนี้ซึ่งอยู่ในบริษัทเดียวกันแต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยไม่สามารถเป็นที่เปิดเผยได้แน่ชัดนะครับว่า สองคนนี้จริงๆคือคนรักกันอยู่ด้วยกันด้วย แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยให้คนในบริษัทรู้ได้เพราะว่าอาจส่งผลกระทบกับงานอย่างเช่นเวลาเราทะเลาะกัน เวลาเลิกกันอย่างเงี้ยอาจจะทำให้งานเสียได้นะครับแต่ว่า ความรักของสองคนนี้สิ่งที่ ไม่อยากให้พลาดเลยคือ ความหวานของทั้งสองที่แบบ เบาหวานขึ้นอะ <laughs> ต่อมาจะเป็นเรื่อง แอล ซี ใหม่เรื่องไซอิ๋วไซอิ๋วกิ้ว แค่หน้าปกสีชมพูแล้วก็พระถังซัมจั๋ง คือแบบนะ ทั้งนมทั้งตัวนี้คือเบียดหน้าไปหมดแล้วอ่ะคือคงอาจจะไม่ต้องเดาแนวกันละมั้งว่าเป็นแนวไหนประมาณว่า เดิมๆมาแหละ แต่อาจจะเพิ่มความเซ็กซี่เข้ามานั่นแหละครับ ต่อมาเป็นเรื่องไม่ลับที่คุณครูอยากสอน เรื่องอะไรวะ ที่ไม่ลับ ก็จากอาจากการได้อ่านข้างหลังเนี่ย ก็มาแนวเพศศึกษาเนาะ ก็ ถ้าเป็นเรื่องของเพศศึกษาเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยอยากจะสอนกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางที การที่เปิดเผยมากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อความอยากรู้อยากเห็นของเด็ก แต่ถามว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องเพศศึกษาเนี่ยเราควรสอนกันอย่างเปิดเผยนะ คือสอนไปเลยให้เด็กรู้ไปเลยว่า เพศชายเป็นยังไง เพศหญิงเป็นยังไง ควรทำยังไงเมื่อ จะมีเพศสัมพันธ์กันแล้ว เราควรป้องกันด้วยวิธีไหน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเป็นเรื่องของธรรมชาติของคนอะถึงเราจะบอกว่าห้าม มีเพศสัมพันธ์ แต่เราห้ามได้จริงหรอ อีกอย่างถ้าเราให้รู้จักวิธีป้องกันมันน่าจะดีกว่าไหม ถึงแม้ว่ามีเพศสัมพันธ์กันแล้ว มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบ ต่อภายหลังขึ้นมาอย่างเช่น อาจจะเกิดโรคหรือว่าท้องไม่ตั้งครรภ์อย่างเงี้ย เนาะ ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าอ่านอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าหากเรามองในเรื่องของความจริงจังของเรื่องนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องสีตัส เรื่องนี้เห็นว่าดังพอสมควรแล้วก็มีการรีพิมพ์ออกมาต้องไม่รู้จักเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่หมดสักที แล้วก็ว่าดูจากยอดขายแล้วคือมันก็พอสมควรอ่ะ เรื่องนี้ก็ได้ซื้อมาเล่มหนึ่งถึงเล่มหกนะครับ ก็ตามสภาพงบเนาะก็ซื้อมาเท่านี้ก่อน เดี๋ยว มีตังค์เดี๋ยวค่อยต่ออีกสี่เล่มจบไปเลยนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้สำหรับค่ายเซนชูอ้อแล้วก็ลืมไปเลยของเซนชูเนี่ยได้ของแถมมาด้วย มันคืออะไรอ่ะ เรียกว่าการ์ดเหรอ น่าจะนั่นแหละประมาณนั้นละมั้ง เป็นของเรื่องยายตัวร้ายตั้งใจจะขุดหลุมรัก เรื่องนี้เราไม่ได้ซื้อมาอ่านนะ แต่แต่ก็น่าอ่านอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ารอบหน้า จะซื้อของ Zenshu เราอาจจะซื้อก็ได้นะ เพราะดูแล้ว น่าอ่านมากทีเดียวนะครับ ก็ทั้งหมดของ Zenshu ก็จะมีเท่านี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่ได้จากงานหนังสือในครั้งนี้นะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็แอบเจ็บบ้างเบาๆนิดนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วพบกันครั้งใหม่นะครับ สวัสดีครับ